สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำคลิป การจองโรงแรม การจองตั๋วเครื่องบินนะคะ การสั่งอาหาร การจองรถ การจองสถานที่เที่ยวต่างๆ ที่ดานังฮอยอันนะคะ เมื่อจากคลิปที่เราถ่ายทำไปเที่ยวมานะคะ เห็นเพื่อนๆยังสงสัยเกี่ยวกับข้อมูลพวกการจองพวกนี้นะคะ วันนี้เราก็เลยจะทำคลิปแยกออกมาเพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ตามกันเลยค่ะ สำหรับการเที่ยวเวียดนามนะคะ ณ ตอนนี้นะคะ อัปเดตล่าสุดแล้วก็น่าจะเป็นสถานการณ์ปัจจุบันแล้วนะคะ คือสามารถใช้พาสปอร์ตเล่มเดียวเลยค่ะ ก็เข้าเวียดนามได้แล้วค่ะ ไม่มีตรวจอะไรเลยนะคะ ตรวจวัคซีนก็ไม่ได้ตรวจนะคะ ตรวจประกันก็ไม่ได้ตรวจ ไม่ได้ตรวจอะไรเลยค่ะ ก็คือเป็นแค่พาสปอร์ตเล่มเดียวเหมือนปกติเลยค่ะ ก็คือสามารถเข้าเวียดนามได้เลย ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะมีทริปการท่องเที่ยวเนี่ย เราต้องมีตั๋วเครื่องบินก่อนเลยนะคะ สำหรับเราวิธีที่เราจะจองตั๋วเครื่องบินนะคะ เราจะเข้าไปที่ Skyscanner ค่ะ แล้วเราก็จะ search จากกรุงเทพ ก็เลือกทุกสนามบินก็ได้ค่ะ หรือจะใครอยากชอบดอนเมืองสุวรรณภูมิก็เลือกเฉพาะเจาะจงได้นะคะ แต่ถ้าดอนเมืองก็จะมีแค่ Air Asia นะคะที่บินไปนะคะ ค่ะ เมื่อเราไปถึงแอปแล้วนะคะ เราก็ดูเลยค่ะ อย่างกรุงเทพเนี่ย สนามบินก็จะตัวย่อว่า BKK นะคะ อย่างถ้าเราจะไปดานังเนี่ย เมื่อเราพิมพ์ไปปุ๊บเนี่ย ตัวอักษรย่อเขาก็จะคือ DAD นะคะ ก็คือดานัง ไฟล์ที่เราได้ก็คือออกจากสุวรรณภูมินะคะ 7:30 ไปถึงดานัง 9:10 นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นเวลาที่ดีมาก แต่ข้อเสียก็คือต้องไป เช้ามากนะคะ เตรียมตัวก่อนที่จะไปที่สนามบินเนี่ยค่อนข้างเช้ามาก
มองที่หน้าเขา
ค่ะ เมื่อเราได้ตั๋วเครื่องบินแล้วนะคะ เราก็จะมาอยู่ที่ขั้นตอนการจองโรงแรมค่ะ ส่วนใหญ่เราก็จะจองกับ Agoda นะคะ Booking.com ค่ะ ก็คือจะเป็น กับ Traveloka ค่ะ ก็คือจะมี 3 แอปนี้นะคะ ที่จะเป็นแอปประจำเลยที่เราจองที่พัก วิธีเราก็คือเข้าไป search เลยค่ะว่า วันนี้ ที่นี่ ที่ไหนถูกกว่ากัน 3 แอปนี้เราก็ไม่ต้องไปดูเยอะค่ะ เดี๋ยวมันจะวุ่นวาย เราก็จองดูแค่ 3 แอป อย่างที่บานาฮิลเนี่ยก็จะมีแค่เมอร์เคียวโรงแรมเดียวนะคะ ที่อยู่บนนั้น เราก็ดูเลยค่ะว่า 3 แอปเนี่ยแอปไหนถูกสุด อย่างตัวของที่เมอร์เคียวเนี่ยเราได้ของ Agoda ก็คือถูกสุดนะคะ จะอยู่ที่ 2,000 กว่าบาทนะคะ ซึ่งมันเป็นแล้วแต่ช่วงเวลานะคะ แล้วก็แต่ละห้องแต่ละตึกนะคะ เพื่อนๆอาจจะเป็นช่วงเวลานั้นห้องที่ถูกสุด หรือแพงสุดเต็ม เพื่อนๆก็จะได้ราคาแตกต่างกันไปนะคะ จะไม่ได้เป็นราคาเป๊ะๆๆที่เราจะได้เหมือนกันหมดนะคะ ส่วนวันที่2เนี่ยเราไปฮอยอันนะคะ อย่างฮอยอันเนี่ยเราก็ต้องทำการบ้านว่าถ้าเราไปเที่ยวฮอยอันส่วนใหญ่เราก็จะเที่ยวที่เมืองเก่าใช่ไหมคะ ถ้าเราจะไปเมืองเก่าเนี่ยเราควรพักใกล้กับเมืองเก่านะคะ เพราะว่าเวลาเดินทางไปเดินทางกลับจะได้ง่ายๆ และที่เมืองเก่าเนี่ยเราสามารถเที่ยวได้ถึงกลางคืนดึกๆเลย ซึ่งถ้าเราเดินกลับได้ที่พักง่ายๆเนี่ยก็จะดีง่ายๆมาก อย่างเราเนี่ยเราทำการบ้านโดยเราเปิด Google Map นะคะ ว่าโรงแรมเนี้ยใกล้กับที่ตลาดกลางคืนไหมนะคะ ใกล้เมืองเก่าไหม แล้วก็เข้าไปดูรีวิวนะคะ ว่ารีวิวเนี่ยเขาแจ้งไหมว่าใกล้เดินสะดวกไหมเดินได้ไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ เราก็ได้ตัวโรงแรมนี้มานะคะก็คือสรุปแล้วเราก็จะได้ที่ วอล่าเดอไฟโฟวิลล่านะคะ ซึ่งอยู่เข้าไปตรงซอยตลาดกลางคืนค่ะ สามารถเดินไปใกล้มากนะคะ ตัวนี้ราคาก็จะอยู่ที่ 900 ถึง 1,000 นิดๆนะคะ แล้วแต่ช่วงเวลาเหมือนกันค่ะ ซึ่งพวกราคาโรงแรมเนี่ยที่เวลาในคลิปเราไม่ค่อยบอกเนี่ย เพราะว่าบางทีมันไม่เท่ากันนะคะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมคนนี้บอกราคาเท่านี้ แต่ทำไมไปดูในแอปมันไม่ใช่ ซึ่งเราต้องบอกเลยว่าราคาโรงแรมเนี่ยเป็นทุกที่นะคะ ทั่วประเทศ เวลาจอง วันจอง คุณต่างกัน ราคาเขาก็จะต่างกันนะคะ ส่วนวันที่3นะคะ เราก็จะกลับมาเที่ยวที่ดานังนะคะ ซึ่งเหมือนเคยค่ะ การบ้านที่เราจะต้องดูการจองที่พักนะคะ ก็ต้องดูว่าเราอยากจะไปเที่ยวไหน ส่วนตัวเราเนี่ยเราอยากจะไปกิน night market กินซีฟู้ดนะคะ เราอยากไปดูสะพานมังกร เราก็เลยเลือกที่ใกล้กับตรงนั้นนะคะ ซึ่งเวลาเราดูสะพานเนี่ยเขาจะอยู่ฝั่งหัวนะคะ สะพานมังกรที่พักเนี่ยก็จะมีฝั่งหัวฝั่งหาง ซึ่งแต่ละฝั่งเนี่ยก็เดินค่อนข้างไกลกันนะคะ เราเลยเลือกฝั่งหัว ส่วนอย่างที่คืนที่ดานังนะคะ ที่เราได้ทำการบ้านมาว่าเราจะเที่ยวไหนบ้างนะคะ เราก็เลยไปได้ที่โรงแรมเมอรี่โฮเทลนะคะ ซึ่งเป็นโรงแรมที่สะดวกมากค่ะ อยู่ฝั่งหัวมังกรนะคะ เราแค่เดินข้ามถนนแคบๆอะค่ะ ไม่ได้กว้างมาก แล้วเราก็ จะไปถึง ฝั่งหัวมังกรได้เลย ตรงนี้นะคะ อยู่ที่ราคาเราจองผ่าน Agoda นะคะ อยู่ที่ราคาประมาณ 800 ถึง 1,000 นิดๆนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ แล้วแต่ช่วงเวลาช่วงวันที่เราจองนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเราจะจองที่พักเนี่ยรวมอาหารเช้านะคะ เพราะว่าที่ดานังเนี่ย อาหารเช้าเราว่าเขาคุ้มค่ามากนะคะ เขามีอาหารหลากหลายมากเลย เวลาเราจองโรงแรมก็แนะนำให้จองรวมอาหารเช้าด้วยนะคะ ซึ่งบวกเพิ่มแค่ไม่กี่บาทเองค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการจองรถนะคะ การจองรถต่างๆ ซึ่งตัวเนี้ย เราจะจองผ่าน Klook นะคะ แล้วก็พวกกิจกรรมการไปเที่ยวเนี่ย เราก็จะ จองผ่านแอป Klook เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมีวิธีตัวอย่างการจองให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่นะคะ ต่อไปเราจะให้ดูค่ะว่าการกดผ่านแอป Klook นะคะทำยังไงนะคะ นี่ค่ะ ก็เข้าไปอย่างเราจะเลือกรถมารับที่สนามบินนะคะ เราก็เลือกตัวรถเช่าและรถรับส่งค่ะ เมื่อเข้าไปแล้วนะคะ เราก็เลือกต่างประเทศค่ะ ต่างประเทศเนี่ยบริการรถเช่าเราไม่ได้จะเช่ารถนะคะ เราจะเลือกเป็นบริการรับส่งที่สนามบิน เมื่อเราได้ปุ๊บเนี่ย เราก็ดู บริการรถรับจากสนามบินนะคะ เราก็เลือกเลยสนามบินอะไร ก็คือเป็น สนามบินดานังนะคะ ก็คือ DAD ค่ะ ไปที่ไหนนะคะ อย่างวันแรกเนี่ย เราให้มารับไปที่ เมอร์เคียวนะคะ เมอร์เคียวดานังเฟรนช์วิลเลจบานาฮิลนะคะ เราก็กดเลยค่ะ กดเสร็จวันที่ให้รับ อย่างเราไปวัน สมมุตินะคะ เราจะให้เขาไปรับวันที่ 10 เราก็เลือกเลยค่ะ วันที่ 10 เวลานัดรับ เราก็ดูว่าเครื่องเราค่ะ ลงกี่โมง แล้วก็นัดเวลาเขาไปนะคะ อย่าง 12 นาฬิกา จำนวนผู้โดยสารเท่าไหร่นะคะ อย่างเราเนี่ย เราไปกัน 2 คนนะคะ เราก็จะได้เป็นรถเล็กค่ะ ซึ่งราคาก็ แล้วแต่จำนวนผู้โดยสารนะคะ ว่ากี่คนเขาจะใช้เป็นรถอะไร แล้วก็กดค้นหาเลยค่ะ นี่ค่ะ เขาก็จะขึ้นมาค่ะ อย่างตัวนี้ถ้ารถมาตรฐานเขาก็จะมีเป็นราคาให้เรานะคะ เท่าไหร่เท่าไหร่ กี่คนนะคะ กระเป๋าได้สูงสุดกี่ใบจำนวนคนเท่าไหร่นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้ ถ้าไปกันเยอะก็มีนะคะ 12 คนกระเป๋า 12 ใบ ก็ประมาณพันนิดๆค่ะ ตัวนี้ อย่างเราไปแค่ 2 คนนะคะ เราก็อยู่ที่ 570 บาท เราก็กดเลือกเลยค่ะ เขาก็จะมีเป็น บริษัทต่างๆนะคะ ซึ่งมีให้เราเลือกหลายบริษัทเลย แล้วเขาก็จะมีบอกว่า รอรับฟรีไม่เกินครึ่งชั่วโมง รอรับฟรีไม่เกิน1ชั่วโมงครึ่ง ตัวนี้ค่ะ เราจะตัดสินใจจากรีวิวก็ได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะได้ประมาณ 5 กันอยู่แล้วค่ะ แต่เราจะเลือกที่รอรับเรา เวลานานที่สุดนะคะ ก็คือชั่วโมงครึ่ง เพราะเผื่อเครื่องดีเลย์ต่างๆค่ะ เราจะได้ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมเพิ่มนะคะ เราก็กดตัวนี้เลย เราก็ใส่เที่ยวบินเราไปนะคะ ใส่เที่ยวบินเท่าไหร่ เขาก็จะขึ้นเวลามาค่ะ เมื่อไปถึงปุ๊บเนี่ย เขาก็จะมีป้ายนะคะ เป็นชื่อนามสกุลเราที่เราใช้จองอะค่ะ ว่ามารับเราค่ะ อยู่ตรงทางออกเลยค่ะ ออกจากสนามบิน ออกจากตม.เรียบร้อยแล้ว ออกประตูออกไปเนี่ย เราก็จะเจอเลย เจอเขาจะยกป้ายไว้ค่ะ เราก็สังเกตป้ายนะคะ เราก็ไปกับเขาได้เลย ซึ่งเรารู้สึกว่ามันสะดวกค่ะ อย่างส่วนขากลับนะคะ เราอยู่ใน ตัวเมืองดานังอยู่แล้วค่ะ เราจะไปสนามบินเนี่ย ซึ่งเรากด Grab นะคะ ในแอปนะคะ ราคาถูกมากค่ะ แค่เป็นหลักร้อยไม่กี่ร้อยเองนะคะ แต่ว่าจะมีค่าธรรมเนียมเข้าสนามบินนะคะ อยู่ที่ 15,000 ดอง ซึ่งเขาจะ ตัดบัตรเครดิตเราต่างหากนะคะ เพื่อนๆอย่าตกใจนะคะ แต่ถ้าเป็นชำระเงินสดเขาก็จะเรียกเก็บเราต่างหากเพิ่ม 15,000 ดองนะคะสำหรับในกรณีที่ เราให้เขาเข้าไปรับหรือไปส่งที่สนามบิน แต่ถ้า เราจองผ่านคลุกไปนะคะขามามันก็ราคานั้นตายตัวแล้วค่ะ จะไม่มีอะไรบวกเพิ่มแล้ว
ส่วนวิธีการสั่งอาหารก็ง่ายๆเลยค่ะ ส่วนใหญ่ในเมนูก็จะมีรูปภาพบอกนะคะ เราอยากจะกินอะไรก็ชี้ได้เลยนะคะ ราคาเขาจะมีแจ้งไว้อยู่แล้วในเมนูค่ะ ส่วนซีฟู้ดนะคะ ก็เช่นกันค่ะ จะมีราคาติดไว้เลยค่ะ ว่าเซตนี้ราคาเท่าไหร่ได้อะไรบ้างนะคะ เราก็เลือกแล้วก็แจ้งเขาค่ะว่าจะใช้เป็นฮอตพอตหรือว่าบาร์บีคิวค่ะ ส่วนตัวคิดว่าบาร์บีคิวอร่อยมากๆเลยนะคะ
ส่วน การแลกเงินนะคะ อย่างเราเนี่ยเราแลกกับ Super Rich นะคะ ซึ่งเงินดองเวียดนามเนี่ยต้องจองล่วงหน้านะคะ ก็คือเข้าไปที่ LINE แอดของ Super Rich อะค่ะ แล้วก็แจ้งว่าเราจะขอแลกเงินเป็น ตัวดองนะคะ ที่สาขาไหนจำนวนเท่าไหร่ แล้วก็จองล่วงหน้าเขาก่อนก็ได้นะคะ หรือถ้า เพื่อนๆไม่สะดวกก็ไปแลกที่สนามบินก็ได้ค่ะ ที่ทั้งสนามบินที่สุวรรณภูมิตามแบงก์ก็มีนะคะ หรือว่าไปที่เวียดนามแล้วก็ ไปแลกที่นั่นก็ได้ค่ะ แต่ว่าก็ค่าเงินก็คงจะต่างกันนิดๆหน่อยๆนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่สำคัญนะคะก็คือซิมค่ะ ซิมมือถือซิมการ์ดเนี่ยค่ะ ที่เราจะต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ เราสามารถ จองไปก่อนก็ได้ค่ะ คืออย่างเราเนี่ยเหมือนเดิมค่ะ เราก็จองผ่านแอป Klook ไปเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีแจ้งว่าให้เราเนี่ยไปรับที่สนามบินดานังนะคะ จุดไหนจุดไหน แล้วก็ไปตามที่เขากำหนดนะคะ ราคาเท่าไหร่ แต่ถ้า เพื่อนๆสะดวกก็เป็นของพวก AIS หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ก็เขาก็จะมีซิมต่างประเทศอยู่นะคะ แล้วก็ถ้าเราไม่ได้จองเลยเนี่ย เราก็ไปซื้อที่สนามบินก็มีนะคะ สนามบินที่เวียดนามอะค่ะ ก็จะมีหลายเจ้าเลย เราอยากได้ แพ็กเกจเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ก็แจ้งเขาได้เลยนะคะ ต่อไปก็เป็นตัวอย่างนะคะ การเรียกรถจาก Grab App นะคะ ก็คือตัวแอปเดียวกับที่เราใช้ในเมืองไทยเลยค่ะ ตัวนี้ ก็คือใช้แอปเดียวกันได้เลยค่ะ เราก็เลือกนะคะ เดินทาง นี่ค่ะ เราจะไปที่ไหน เราก็เลือกได้เลยนะคะ เราจะไปที่ไหน แต่ถ้าเราไปอยู่ที่เวียดนามอะค่ะ เขาก็จะเป็นสถานที่ของประเทศนั้นให้เรานะคะ เราไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรเลยค่ะ แต่ถ้าเราอยู่อย่างเมืองไทยอย่างเงี้ย เราไปกดตอนนี้เขาก็จะไม่ขึ้นให้เรานะคะ เพราะว่ามันคนละข้ามประเทศค่ะ แต่เราจะลองดูให้ดูนะคะ ก็คือคล้ายกันเลยค่ะ เราก็ดูจุดยืนยันดูว่าเราอยู่ที่ไหนนะคะ แล้วก็ดูว่าเราจะไปไหนปลายทางค่ะ เราก็ยืนยันจุดรับก่อนนะคะ พอยืนยันปุ๊บ ราคาจะขึ้นมาเลยค่ะ เท่านี้เท่านี้ แต่ว่าเวลาเพื่อนๆไปเรียกที่เวียดนามอะค่ะ เราแนะนำให้ใช้เป็น Grab Car นะคะ Grab Car ก็คือเป็นแอปเป็นรถส่วนตัวค่ะ ไม่ใช่แท็กซี่ ก็คือจะไม่ได้ตามมิเตอร์ ก็คือราคาที่ขึ้นนี้เนี่ย เขาจะวนไปไหนก็แล้วแต่ราคาก็คือเท่านี้นะคะ แต่ถ้าเป็นแท็กซี่เนี่ย เขาสามารถขับวนเพื่อให้มิเตอร์มันขึ้นได้นะคะ เพื่อนๆก็เลือกเป็น Grab Car ค่ะ ส่วนการชำระเงินเนี่ย ตรงเนี้ยเราปรับ ให้เป็นบัตรเครดิตนะคะ เวลาเราใช้จ่ายเราจะได้ไม่ต้องมานั่งทอนเงินเป็นเศษกันเนี่ยค่ะ เป็นบัตรเครดิต เมื่อเรากด Grab Car เสร็จเรียบร้อย กดจองเลยค่ะ ซึ่งจะบอกเลยว่าที่ เวียดนามดานังฮอยอันเนี่ย Grab เยอะมากค่ะ กดแป๊บเดียวค่ะ ก็ขึ้นแล้วค่ะ เขาก็จะมีบอกค่ะว่า รถเนี่ยอยู่ตรงไหนแล้วจะมาถึงคุณถึงกี่นาทีกี่นาทีนะคะ มีเลขทะเบียนบอกนะคะ ที่สำคัญต้องดูเลขทะเบียนนะคะ เขาจะมาคุณก็ดูว่า เลขทะเบียนนี้ตรงกับในแอปไหม ถ้าตรงปุ๊บเดินเข้าไปเลยค่ะ บอกเขาว่าเราจองผ่านแอปมาเราก็ขึ้นรถได้เลยนะคะ พอไปถึงที่หมายแล้วเนี่ย เขาก็จะกดเองนะคะ กดจากของแอปของเขาเองเราไม่ต้องทำอะไรค่ะ มันก็จะตัดบัตรเครดิตเราไป สะดวกมากๆค่ะ อย่างส่วนขากลับนะคะ เราอยู่ใน ตัวเมืองดานังอยู่แล้วค่ะ เราจะไปสนามบินเนี่ย ซึ่งเรากด Grab นะคะ ในแอปนะคะ ราคาถูกมากค่ะ แค่เป็นหลักร้อยไม่กี่ร้อยเองนะคะ แต่ว่าจะมีค่าธรรมเนียมเข้าสนามบินนะคะ อยู่ที่ 15,000 ดอง ซึ่งเขาจะ ตัดบัตรเครดิตเราต่างหากนะคะ เพื่อนๆอย่าตกใจนะคะ แต่ถ้าเป็นชำระเงินสดเขาก็จะเรียกเก็บเราต่างหากเพิ่ม 15,000 ดองนะคะสำหรับในกรณีที่ เราให้เขาเข้าไปรับหรือไปส่งที่สนามบิน แต่ถ้า เราจองผ่านคลุกไปนะคะขามามันก็ราคานั้นตายตัวแล้วค่ะ จะไม่มีอะไรบวกเพิ่มแล้ว อีกนิดนึงนะคะ อย่างการแลกเงินนะคะ เราเห็นหลายๆ คลิปหลายๆคนนะคะ แนะนำว่าอย่าแลกเงินไปเยอะนะคะ แต่เราส่วนตัวเราคิดว่า แลกไปที่คิดว่าจะใช้นะคะ แลกไปก่อนค่ะ ซึ่งเอากลับมาแลกคืนที่สนามบินสุวรรณภูมิก็จะมีเป็นเคาน์เตอร์แบงค์นะคะ รอรับแลกอยู่ก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ ซึ่งถ้าเราแลกไปไม่พอเนี่ย การที่เราจะต้องไปหาแลกเงินเพิ่มเนี่ย มันค่อนข้างวุ่นวายนะคะ เราบอกไว้ก่อนนะคะ ส่วนถ้า บัตรเครดิตก็ใช้ได้นะคะ อย่างพวกโรงแรมต่างๆนะคะ อย่างถ้าโรงแรมเล็กเขาก็จะชาร์จเรา 3% นะคะ ถ้าในกรณีเราจะชำระค่าอะไรด้วยบัตรเครดิต แต่ถ้าเป็นโรงแรมใหญ่ๆ อย่างที่เมอร์เคียวดานังเนี่ย เขาก็ให้เราชำระบัตรเครดิตได้ค่ะ ไม่มีค่าธรรมเนียมนะคะ อย่างพวกกระเช้าเนี่ย อย่างเราไปเนี่ย ราคาน่าจะขึ้นหมดแล้วนะคะ อยู่ที่ 550,000 ดองนะคะ ก็คือสามารถใช้บัตรเครดิตชำระได้ค่ะ บนนั้นนะคะ แล้วก็ ส่วนค่าเงินเนี่ย ที่เราแลกไปเนี่ย ก็คือ วิธีการคำนวณง่ายๆนะคะ อย่างเราแลกไปอยู่ที่ 1.55 นะคะ ต่อ 1,000 ดองนะคะ ง่ายๆเลยเวลาเราคิดเงินนะคะ เราก็แค่เอา 0 3 ตัวค่ะ ท้ายตัดทิ้ง แล้วก็ เป็น เหลือที่เหลือนะคะ อย่างสมมุติ 50,000 เราตัด 0 3 ตัวออกก็จะเหลือ 50 ใช่ไหมคะ 50 คูณ 1.5 ก็จะเป็นยอดเงินไทยที่เราจะเสียวันนั้นนะคะ สำหรับ คลิปนี้นะคะ เราว่าเราน่าจะบอกเพื่อนๆค่อนข้างครบแล้วนะคะ เกี่ยวกับการจองตั๋วเครื่องบิน จองโรงแรม จองรถ การใช้แอปต่างๆนะคะ การสั่งอาหาร การจองกิจกรรมต่างๆนะคะ แต่ที่เวียดนามนะคะ เขาจะค่อนข้างเที่ยวง่ายค่ะ เพราะว่าแต่ละโรงแรมเนี่ย เขาจะมีเป็นหน้าฟอนต์นะคะ คือเราอยากจะไปทัวร์ยิบย่อยตัวไหนนะคะ ก็ติดต่อเขาได้เลย หรือบริการพวกรถ ต่างๆ จะให้เราพาให้เขาพาเราไปไหนไปเที่ยวไหนบ้าง เราก็ติดต่อได้เลยค่ะ ซึ่งถ้าราคาเนี่ย เราอยากจะรู้ว่าเป็นเรทที่เขาบวกเราเยอะเกินไปไหม ง่ายๆเราก็เปิดที่แอป Grab ดูนะคะ ว่าถ้าเราไปที่นี่ที่นี่จะเสียเท่าไหร่เท่าไหร่ ลองมาบวกลบคูณหารดูค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็จะบอกราคาไม่ได้แพงเวอร์อะไรนะคะ ก็เป็นราคามาตรฐานที่เขาให้บริการอยู่แล้วค่ะ สำหรับ คลิปนี้ก็ค่อนข้างครบแล้วนะคะ ส่วนของฝากเราว่าก็ไม่ค่อยมีอะไรนะคะ เราก็จะซื้อพวกกาแฟมานะคะ กาแฟเวียดนามเขาจะอร่อย แล้วก็รสชาติเป็นเอกลักษณ์มากเลยค่ะ ตัวนี้ ถ้ายังไงแล้วก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ต่อไปเราจะพาไปเที่ยวที่ไหน คอยติดตามกันค่ะ
ท้ายคลิปเรามาสรุปค่าใช้จ่ายกันทั้งหมดนะคะ
สวัสดีค่ะ
ทั้งทริปนี้เราใช้ไป 13,774 บาทค่ะ